เหตุการณ์ที่ประเทศลิเบียนะคะที่มีเหตุน้ำท่วมภัยพิบัติจากเขื่อนแตกเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านมา1สัปดาห์แล้ว แล้วก็ความเสียหายเนี่ยเยอะมากๆคนเสียชีวิตนี่น่าจะเลยหมื่นคนนะคะ
ครับตอนนี้หน่วยกู้ภัยของลิเบียนะครับก็ยังเจอกับปัญหาในการเข้าไปค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตรวมทั้งการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ยังมีเรื่องการสอบสวนด้วยนะครับว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ที่เกิดขึ้นจากเหตุน้ำท่วมแล้วก็ทำให้เขื่อนแตกมีสาเหตุมาจากความผิดพลาดของมนุษย์ที่ไม่เข้าไปดูแลเขื่อนให้มีสภาพสมบูรณ์จนเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้นหรือเปล่า หน่วยกู้ภัยนานาชาติได้ร้องขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมในการกู้ร่างผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติน้ำท่วมที่กลืนเมืองเดอร์นาริมชายฝั่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของลิเบียขณะที่หลายศพนะครับตอนนี้เริ่มมีความเน่าเปื่อยแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะลองดูภาพนะคะที่คุณชาญชัยบอกว่ากลืนเมืองเนี่ยนะก็ไม่ผิดนักเลยนะคะ
ครับเพราะว่าจะเห็นจากภาพโดรนนี้นะครับพบว่าไม่ใช่แค่ในแม่น้ำนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมถึงอาคารบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำ
โอ้โห ค่ะนี่คือแบบเสียหายหนักมากๆเลยนะ
นะครับ หลายคนบอกนะครับว่าเห็นภาพแล้วนึกว่าเจอสึนามิ
ใช
ค่รับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีรายงานว่าศพผู้เสียชีวิตหลายคนเริ่มที่จะเน่าเปื่อยแล้วแล้วก็หลายศพถูกทิ้งให้อยู่ในอ่าวหรือว่าเวิ้งนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ซึ่งทีมค้นหาจากประเทศแอลจีเรียนะครับที่เข้าไปให้การช่วยเหลือบอกว่าพบศพเกือบ50ศพจากหน้าผาที่ห่างจากท่าเรือเมืองเดอร์นาประมาณ13กิโลเมตรแล้วตรงจุดนี้นะครับก็มีแค่นักประดาน้ำหรือเรือแบบพิเศษเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าไปได้แล้วก็บอกนะครับว่าหากทางเจ้าหน้าที่มีเรือที่เหมาะสมกับการเข้าไปให้ความช่วยเหลือก็อาจจะพบศพมากถึงวันละ100ราย
ค่ะ
ซึ่งน้ำท่วมใหญ่ในภาคตะวันออกของลิเบียตอนนี้ก็ผ่านพ้นมานาน1สัปดาห์แล้วนับจากวันที่พายุแดเนียลถล่มขึ้นลิเบียนะครับเมื่อวันที่10กันยายนทำให้เกิดฝนตกหนักจนเขื่อน2แห่งแตกส่งผลให้มวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าท่วมเมืองเดอร์นามีกระแสน้ำสูงประมาณ7เมตรซัดหลายหมู่บ้านพังราบลงไปอยู่ในทะเลแล้วก็ทำให้เมืองถูกแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วก็กลายเป็นทะเลโคลน ขณะนี้มีรายงานจากหน่วยงานในลิเบียว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 11,300 รายและมีผู้สูญหายอีกประมาณ 1,100 รายขณะที่องค์การอนามัยโลกรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตว่ามีอย่างน้อย 3,958 รายและมีผู้สูญหายมากกว่า 9,000 รายซึ่งสหประชาชาติประเมินว่ามีผู้ไร้ที่พักอาศัยนะครับอีกกว่า 40,000 รายโดยผู้ประสบภัยเหล่านี้ก็กำลังต้องการน้ำสะอาดอาหารที่พักอาศัยแล้วก็สิ่งของจำเป็นขั้นพื้นฐานท่ามกลางความวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับความเสี่ยงจาก โรคระบาดอย่างอหิวาตกโรค โรคท้องร่วง ภาวะขาดน้ำแล้วก็ภาวะขาดอาหารครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะที่โมร็อกโกก็เพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติไปนะคะที่ลิเบียนี่คือหนักมากๆนะดูจากภาพเนี่ยมวลน้ำเนี่ยน่าจะมาอย่างรุนแรงด้วยนะคะสำคัญที่สุดก็คือว่าพอมีการสำรวจตรวจสอบเข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะไม่เพียงพอเรื่องของระบบการเตือนก็อาจจะยังไม่ดีเพียงพอด้วยการประเมินความเสียหายเนี่ยนะคะอันนี้เบื้องต้นก่อน
ครับ
ซึ่งต่อไปอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะอาคารเนี่ย 1,500 แห่งนะคะจาก 6,000 กว่าแห่งในเมืองเดอร์นาก็คือเสียหายเกือบทั้งหมดค่ะแล้ว 900 หลังนะคะพังย่อยยับส่วนที่เหลือได้รับความเสียหายก็จะจมอยู่ใต้โคลนก็คือว่าหนักเหมือนกันความเสียหายหนักอันนี้สำคัญค่ะก็คือ infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะถนนคือมันเลยทำให้ยากนะคะต่อความช่วยเหลือในการที่จะเข้าไปที่เมืองเดอร์นาแล้วความแตกแยกทางการเมืองอีกถามว่าทำไมเพราะว่าทำให้มี2รัฐบาลค่ะควบคุมฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกตั้งแต่ปี
ครับ
2557 อันนี้คือการเมืองในลิเบียนะหลังจากการโค่นล้มอดีตผู้นำเผด็จการกัดดาฟีในปี 2554 ตอนนั้นก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี้ยระยะเวลา 10 กว่าปี 20 ปีเนี่ยค่ะเป็นอุปสรรคต่อการบริหารในการจัดการความช่วยเหลือการกู้ภัยแล้วก็บรรเทาทุกข์เพราะว่าคือพออีกฝั่งหนึ่งมองว่าไม่ได้เป็นพื้นที่ในการปกครองก็อาจจะไม่เต็มใจให้ความช่วยเหลือการขอความช่วยเหลือจากนานาชาติก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะคะขณะที่รัฐบาลลิเบียตะวันออกที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกค่ะก็ได้มีการสั่งให้อัยการดำเนินการสอบสวนนะคะเรื่องของความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากมนุษย์หรือว่าจากเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะที่ทำให้เกิดภัยพิบัติจนทำให้เกิดความสูญเสียจากกรณีที่เขื่อนแตกประเด็นก็คือว่าเขื่อนแตกได้ยังไงสองเขื่อนเนี้ยนะคะคือก่อนหน้านี้ดูจะแข็งแรงแต่ว่าหลังจากนี้ทำไมถึงแตกขึ้นมาได้ใครจะมีส่วนความรับผิดชอบเปิดเผยเบื้องต้นเรื่องของการสอบสวนเป็นแบบนี้ค่ะจากผลการศึกษาเมื่อหลายสิบปีก่อนพบว่าเขื่อนทั้งสองแห่งเนี่ยสร้างเมื่อประมาณสักปี
ครับ
1970 นะคะแล้วก็มีประวัติด้วยก็คือมีรอยแตกแล้วก็การทรุดตัวแล้วก็เลยอาจจะนำไปสู่การพังทลายเพราะไม่ได้รับการดูแลบำรุงรักษาอย่างดีแล้วก็ขาดเงินเนี่ยนะคะในการบำรุงรักษาเนี่ยประมาณสัก8ล้านดอลลาร์หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ถูกระงับไปก็ทีเนี้ยหลังจากการปฏิวัติอาหรับสปริงเมื่อต้นทศวรรษ 2010 ค่ะก็มีการตรวจสอบกันด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบเอาเป็นว่าเขื่อนนี้มันมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของรอยแตกร้าวแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะเงินในการที่จะมาบำรุงรักษาเนี่ยปรากฏว่าไม่แน่ใจว่ามาถึงการบำรุงรักษาหรือไม่เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของการเมืองในประเทศลิเบียเอง
ครับ ครับนอกจากนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับก็ทำให้มีปริมาณน้ำฝนเกินความคาดหมายของทุกฝ่ายเพราะปกติภูมิภาคแถบนี้นะครับช่วงเดือนกันยายนก็จะมีปริมาณ ฝนตกวัดได้ประมาณ 1.5 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ว่าพายุอันนี้ครับทำให้มีฝนตกหนักวัดได้กว่า 400 มิลลิเมตรในบางส่วนของชายฝั่งนะครับภายในเวลาเพียง 24 ชั่วโมง ซึ่งก็เลยทำให้เขื่อน 2 แห่งบนแม่น้ำวาดีเดอนาซึ่งไหลผ่านจากภูเขานะครับลงมาที่มหาสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนรองรับน้ำไม่ไหวแล้วก็พังทลายลงมาทำให้มวลน้ำราว 30 ล้านลูกบาศก์เมตรไหลทะลักท่วมเข้ามาในเมืองเดอนาที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 100,000 คน ด้านองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนะครับก็บอกว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าหากว่าลิเบียที่อยู่ในภาวะการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองของรัฐบาลสองฝ่ายมานานหลายสิบปีแล้วหากว่าเขามีสำนักงานอุตุนิยมวิทยาที่ทำงานได้ตามปกติก็อาจจะสามารถออกคำเตือนภัยแล้วก็หน่วยบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็อาจที่จะดำเนินการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ได้ก่อนที่เขื่อนจะแตก ขณะที่ความช่วยเหลือทั้งทีมค้นหากู้ภัยทีมแพทย์และสิ่งของบรรเทาทุกข์จากนานาชาติก็ค่อยๆทยอยหลั่งไหลเข้าไปในลิเบียแล้วและสหประชาชาติประกาศขอระดมเงินช่วยเหลือมากกว่า71ล้านดอลลาร์ซึ่งขณะนี้ก็มีการจัดส่งน้ำจัดส่งอาหารจัดส่งเต็นท์ผ้าห่มอุปกรณ์ด้านสุขอนามัยยาและเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมทั้งเครื่องผ่าตัดฉุกเฉินด้วยตลอดจนเครื่องจักรหนักเพื่อเคลียร์เศษซากปรักหักพังนะครับแล้วก็มีการส่งถุงใส่ศพจำนวนมากไปยังลิเบียแล้วรวมถึงมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ประสบภัยเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บและผู้ป่วยจำนวนมากด้วยครับ
ค่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวต่างประเทศเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย2-3 เดือนที่ผ่านมาจะเกิดภัยพิบัติทั่วโลกเยอะมากเลยนะคือประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีภัยพิบัติใหญ่นะคะแต่ว่าทั่วโลกค่ะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะคะญี่ปุ่นนะก็เกิดเรื่องของพายุหิมะรวมถึงโมร็อกโกก็เพิ่งจะเกิดแผ่นดินไหวไปแล้วก็มานี่อีกเขื่อนแตกนะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าเรื่องของภัยธรรมชาตินะตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจะต้องกังวลแล้วก็ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยทำให้ทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องของ
ครับ ครับ
global เรื่องของเขาเรียกว่า climate change เนี่ยนะคะ